เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยสภาพดีฮวงจุ้ยอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน พร้อมอยู่พร้อมสุขภาพดีตลอดปีตลอดไปครับ ตัวบ้านก็สวยงามหลักฮวงจุ้ยก็ได้ครับ บนพื้นที่ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวาครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา วิวภูเขาล้อมรอบ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ตัวบ้านสวยงามตามนี้ครับ ตกแต่งสไตล์มินิมอล ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเลี้ยงแกะบ้านท่าฤทธิ์ ใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ใกล้อ่างเก็บน้ำ ห่างจากตัวเมืองแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ น้ำไม่ท่วม ภายในตัวบ้านสวยงาม ห้องโถงใหญ่กว้างขวางตามนี้เลยครับ ห้องน้ำก็ใหญ่เช่นกันครับ กว้าง มีพื้นที่เยอะก็ทำประโยชน์ได้เยอะครับ สวยสะอาดเย็นสบาย เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจครับ เป็นสไตล์มินิมอล บริเวณโดยรอบครับ ปูสนามหญ้าไว้แล้ว สวยงาม วิวภูเขา มีรั้วรอบขอบชิด เหมาะทำบ้านพักตากอากาศ บ้านพักผ่อนหย่อนใจ ใกล้เซเว่น ใกล้ปั๊มน้ำมัน โรงเรียน โรงพยาบาลครับ แปลงนี้อยู่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะครับ อากาศดีเย็นสบายตลอดทั้งวันเลย น้ำพร้อม ไฟพร้อม ย้ายเข้าอยู่ได้เลยครับ ราคาเปิดมาที่ สี่ล้านห้าแสนบาทครับ สี่ล้านห้าแสนบาท บ้านพร้อมที่ดินไร่กว่านะครับ เกือบสองไร่ครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวาครับ หนึ่งไร่มี สี่ร้อย ตารางวานะครับ หลังนี้มี เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ